ค่อนข้างจะตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ปายก็ใฝ่ฝันมานานว่าอยากจะมีหนังสือประวัติของตัวเองแล้วก็พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็มีช่วงเวลาแบบนี้ปายก็เลยแบบว่ามีความสุขแล้วก็อยากทำเล่มต่อๆไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่
อะไรที่มันอยากจะถ่ายทอดเส้นทางชีวิตของเรา
ใช่ค่ะก็คือ
มันคือแรงบันดาลใจตรงไหน
มันคือสิ่งที่ ไปเจอเหตุการณ์ที่หมอดูหลายๆคนหรือคนที่อยากเป็นหมอดูเนี่ยค่ะพยายามที่ จะเป็นโดยที่เขาไม่รู้ว่าผลกระทบของการเป็นหมอดูเนี่ยมันเยอะมากๆก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่ากว่าจะเป็นหมอปลายในวันนี้เนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะไม่ใช่อยู่ดีๆว่าไปเรียนแล้วก็ได้มาเป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่คือประวัติเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เราเจออะไรมาเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าอาชีพเนี้ยมันไม่ใช่อาชีพที่ ได้มาง่ายๆมันต้องแลกกับชีวิตมันต้องแลกกับความตั้งใจจริงๆก็เป็นหมอปลายก็อย่างที่ทุกคนรู้แล้วค่ะดราม่าสุดโต่งจริงๆก็น่าจะเป็นหมอดูที่ดราม่าเยอะที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถามว่ามันกระทบไหมก็ถึงขนาดที่เคยจะเป็นซึมเศร้าแล้วก็เป็นแพนิคด้วยเพราะว่าออกไปข้างนอกเนี่ยก็กลัวว่าคนเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่าหรือว่า คุยแล้วเขาจะพูดอะไรแรงๆใส่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มันผ่านตรงนั้นมาถามว่าตอนนี้ยังกลัวไหมด้วยความที่คนเจอไปมากขึ้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นผลกระทบอย่างหนึ่งที่ออกไปไหนอาจจะต้องใส่หมวกไว้หน่อยเพราะว่ามันมีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบส่วนใหญ่อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังตัวนิดนึง
มันสัมผัสได้ไงเรา
คือเคยเจอที่เดินไปห้องน้ำที่ต่างจังหวัดเขาก็บอกว่ามึงรู้ไหมกูเห็นใครเขาใช้คำนี้เลย
เออเหรอ
ใช่แล้วก็ตามกันมาสองคนคือแบบในห้องน้ำเลยนะจะโดนลุมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แอบกลัวเหมือนกัน
อันนี้คือคนทั่วไปเข้ามา
ใช่ คนทั่วไปเลยค่ะคือห้องน้ำปั๊มธรรมดาเนี่ยค่ะใช่มันก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยมันโดนหลายทีแล้วอย่างบางครั้งเนี้ยไปสนามบินทานข้าวคนเดียวก็โดนตะโกนด่า ข้ามมาเลยก็แบบ มันแรงเนาะแค่เห็นว่าเป็นเราอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ยิ่งผมสั้นผลกระทบมันก็ค่อนข้างจะเยอะมากเพราะว่าคนจะจำได้ว่าหมอปลายผมสั้น
อ่ะ
ตอนหมอปลายผมยาวเนี่ยปลายก็จะเอาผมปิดหน้าใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบไม่ค่อยรู้แต่พอมันเปิดปุ๊บเนี่ยโหโดนเลย
แต่หลายคน
จริงๆมันมีความรู้สึกว่าการที่เราทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยค่ะมัน มันทำให้คนเนี่ยอยากเข้ามาคุยกับเรา
อ่ะ
มากกว่ากับผลงานที่เราทำแต่ถามว่าการเป็นหมอปลายแล้วดีใจที่คนเข้ามาหาเยอะๆไหมมันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษขนาดนั้นแต่ก็ดีใจอะค่ะ สำหรับปลายกลัวผี <laughs> จริงๆปลายกลัวผีมากๆเพราะว่าเคยเจอผีแบบที่เขามาเอาชีวิต
ไอ้ก็ยืนยันว่ากลัวผีอยู่
ก็เลยกลัวแต่คนเนี่ยเรายังไม่เคยเจอขนาดนั้นถ้าสมมติเราป้องกันตัวเองเราระวังตัวอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังปลอดภัยแต่พอเจอผีเนี่ยเขามาบีบคอเราขึ้นมา ข้างตัวเลยแล้วก็บีบคอเงี้ยเลือดกำเดามันไหลมันหายใจไม่ออกมันป่วยตามเขียวตัวเหลืองไปเลยก็เลยแบบว่า มันไม่โอเคก็เลยกลัวผี
จริง
<laughs> ใช่ค่ะเคยหลายครั้งแล้วที่ไม่อยากเป็นหมอดูเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็มันทุ่มเทให้กับคนอื่นกับปัญหาของคนอื่นมากกว่าปัญหาของตัวเองคือแต่ละวันการใช้ชีวิตมันไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลย ทั้งวัน10ชั่วโมง20ชั่วโมงก็คือกับการดูดวงกับการอ่านหนังสือกับการที่จะเอาความรู้เนี่ยมาช่วยคนซะมากกว่ามันก็เลยเหมือนกับว่าเราขาดว่าตัวเองชอบอะไรตัวเองเป็นใครตัวเองอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีช่วงหนึ่งที่คุยกับคุณแม่ว่าขอหยุดเถอะ <laughs> ใช่แต่มันหยุดไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยพอไปบอกจะหยุดมันต้องมีเคสหนักๆเข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่า ไม่รู้จะไปไหนแล้วไปโดนตรงนั้นหลอกไปโดนตรงนี้หลอกแล้วก็กลับมาหาหมอปลายแล้วก็กลายเป็นคนมันก็มาเยอะยิ่งหยุดยิ่งมาเยอะก็เลยหยุดไม่ได้นะคะ
อย่างนั้น
จริงค่ะเพราะว่าเจอกับตัวมาแล้วอย่างบางคนเนี่ยไม่สบายหนักๆก็ คือเขาเป็นคันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะแล้วเราก็ไปทักเขาแล้วเราก็บอกว่าขอให้เขาไปกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนที่มาเกาให้ไปก็คือคุณแม่มันคันต่อกันเลยแล้วก็เคยแบบ
เหมือนเรารับกรรมเขาแทน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไม่ยอมไปหาหมอแต่เราบอกไปหาหมอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นพวกมะเร็ง อาการเจ็บหน้าอกเหมือนมีก้อนเนื้อโตมะเร็งสมองทุกอย่างเนี่ยคือไปผ่านมาแล้วจากการที่ไปหามีคนเข้ามาหาแล้วก็บอกว่าให้ช่วยทำพิธีให้การทำพิธีเนี่ยมันดูดทุกอย่างเข้าตัวแล้วเราก็รู้สึกทุกอย่างคือตอนเนี้ย เหมือนจะมีหมอประจำตัวแล้วเพราะว่า เขารู้ว่าเราทำงานอะไรแล้วมันเจอสารพัดโรคชนิดที่แบบชิคุณกุลย่าไปเป็นคนแรกใน กาญจนบุรี
อ่ะ
ใช่คือไปก็จะมีของกันอย่างเช่นห้อยท่านยมมีงาช้างใส่มีด้ายแดงมีแหวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อการป้องกันอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็สวดมนต์หนักแล้วก็ทำบุญหนักมากการทำบุญของปายเนี่ยจะเลือกแบบว่าที่ได้ทำบุญจริงๆแล้วเราเห็นจริงๆว่าเงินมันได้ประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีบุญพวกนี้คอยเป็นเกราะป้องกันให้ ค่ะ
วันนี้เรากลัวอะไรไหมครับ
กลัวอะไรไหม
หมายถึงกลัวหมายถึงที่เพราะเราแบบว่าอาจจะคนบอกว่าถ้าหมอดูรู้อนาคตเนี่ยเขากลัวอะไรไหม
ค่ะ กลัวตายอย่างเดียว
เอายังกลัวอยู่
ถามว่ากลัวตายไหมคือตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ไปไม่ได้รักตัวเองแต่ว่าเรามีภาระ เราก็เลยว่าถ้าสมมุติเราพังคนนึงเนี่ยทุกคนในบ้านนะคือไม่มีใครเป็นที่พึ่งเลยเพราะว่าไปก็ถือว่าเป็นกำลังหลักอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความกลัวตรงนี้แต่จริงๆถามว่าพร้อมไหมเราพร้อมตายทุกเมื่อใช่แต่ถามว่ามองอนาคตแล้วกลัวอะไรเนี่ยจริงๆก็กลัวเรื่องภัยพิบัติมากๆเพราะว่าภัยพิบัติมันมาเนี่ยเราตั้งตัวไม่ได้แล้วเราอยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณบอก ก็เลยค่อนข้างกลัวเรื่องภัยพิบัติแล้วก็ค่อนข้างจะดูเรื่องพวกนี้เพื่อเวลาไปต่างประเทศแล้วก็จะได้ระวังเอง
ว่าอะไร
คือสมัยก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้าก็มีการทำนายดวงอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพราหมณ์ฮินดู ถ้าใครบอกว่าหมอปลายเป็นพุทธจ๋าเนี่ยปลายเป็นพุทธแล้วปลายก็มีพราหมณ์ฮินดูด้วยเพราะปลายนับถือเทพนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยความเชื่อสมัยก่อนเนี่ยมันทำให้มีการทำนายกันมาก่อนพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วห้ามให้พระสงฆ์ทำนายห้ามทำนู่นทำนี่แล้วพระพุทธเจ้าก็มีการบอกว่าสิ่งที่จะต้องระวังทั้ง16ข้ออันนี้มันคือเป็นการทำนายที่มีกันต่อเนื่องมาตลอดแล้วก็เหมือนกับว่าเราเรียนพุทธอ่ะมันไปคู่กันแล้วเราเอาธรรมะเนี่ยมาสอนได้มันก็เลยเหมือนกับว่าเรารวมทุกอย่างเข้าด้วยกันไม่ใช่เราจะมาแยกว่าเราแบบทุกอย่างมันสุดโต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ปายอยากให้ทุกคนอ่านหนังสือของปายนะคะเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ย คนที่จะมาอยู่จุดๆนี้ที่เป็นหมอดูได้ทุกคนมีการเสียสละไม่ใช่ว่าจะดูดวงเพื่อเอาเงินเท่านั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการเสียสละเนี่ยมันไม่ใช่การเสียสละแค่ว่าเอาเสื้อผ้าให้กับคนแต่มันเป็นการเสียสละที่ว่าเราจะต้องเอารายได้ส่วนหนึ่งทุกอย่างเนี่ยอาจจะครึ่งหนึ่งหรือว่าข้อหนึ่งเนี่ยไปทำบุญเพื่อไปให้คนอื่นแล้วอีกอย่างหนึ่งหน้าที่ก็คือการสนับสนุนพระพุทธศาสนาหรือทำให้คนเนี่ยแก้ปัญหาได้นะคะ การแก้ปัญหามันไม่ใช่แค่คนแต่มันมีทั้งผีมีทั้งเจ้าที่มีทั้งดวงวิญญาณอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะก็เลยแบบว่าอยากให้ลองอ่านดูแล้วก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่ปายพยายามสื่อเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าคุณอยากเป็นหมอดูต่อไหมคุณอยากเรียนหมอดูไหมแล้วก็ชีวิตเนี่ย มันควรที่จะระวังตัวเพราะว่าอะไรมันไม่เกิดมันก็เกิดได้ก็ฝากหนังสือนะคะกว่าจะเป็นปลายพรายกระซิบนะคะนี่ปายก็เขียนเองนะคะเขียนด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะได้รู้จักปายมากขึ้นแล้วก็เริ่มเข้ามาสู่วงการที่เราอยากจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะคะโลกชีวิตในชีวิตนี้และโลกหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงอยากให้อ่านเล่มนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ